สวัสดีครับ ผมนาย Sattawat Chaisorn รหัสนิสิต 6321602060 วันนี้จะมาสาธิตการพับผ้า Napkin เป็นกระเป๋านะครับ อันดับแรกนะครับ สิ่งที่ต้องมีก็คือผ้า Napkin นะครับ จากนั้นพับครึ่งผ้า Napkin ให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็พับอีกทบหนึ่งให้กลายเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ จากนั้นม้วนมุมด้านขวาบนนะครับ ให้มายังตรงจุดกึ่งกลางของผ้า แล้วก็ม้วนมุมเดิมนะครับ ให้มาชิดกับจุดที่เราม้วนมาในครั้งแรก จะทำอย่างนี้อยู่ 3 ครั้งนะครับ จากนั้นนะครับ กลับผ้าอีกด้านเพื่อพับ ด้านที่เราม้วนเข้ามายังจุดกึ่งกลางนะครับ ส่วนด้านที่เหลือนะครับ เราก็จะพับมาทบอีกด้าน ก็จะได้แล้วครับสำหรับการพับผ้า Napkin แบบกระเป๋า ขอบคุณครับ